นับตั้งแต่การแพร่ระบาดอย่างรุนแรงของโควิด สิบเก้า กระบวนการรับผู้ป่วยและการดูแลรักษาได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ด้วยมีผู้ป่วยที่ต้องการเข้ารับการรักษาจำนวนมากขึ้น นำมาซึ่งภาระงานของบุคลากรทางการแพทย์ ทั้งในการกรอกประวัติข้อมูลผู้ป่วย ตรวจสอบไทม์ไลน์ คัดกรองแยกผู้ป่วยฉุกเฉินที่ต้องรับการรักษาในโรงพยาบาล ทำเอกสารสอบสวนโรค การเบิกยา ค่าใช้จ่าย หรือการส่งต่อผู้ป่วยไปยัง hospital ซึ่งล้วนแล้วแต่ทำให้กระบวนการตรวจรักษายุ่งยากซับซ้อนยิ่งขึ้น นอกจากนี้คณะแพทย์ยังต้องทำงานภายใต้หลักข้อกำหนดกฎหมาย สถานการณ์การกักตัวที่ทำให้เจ้าหน้าที่มีข้อจำกัด ซึ่งเป็นโจทย์ท้าทายว่าจะทำอย่างไร ผู้ป่วยทุกคนจึงจะได้รับบริการอย่างทั่วถึงและทันสถานการณ์ สถาบันสุขภาพเด็กในฐานะด่านแรกของการเป็นที่พึ่งสำหรับเด็ก และเป็นสถาบันหลักในการบริหารจัดการผู้ป่วยเด็กที่ติดเชื้อ รวมถึงผู้ป่วยที่รอคอยเตียงจากทางบ้าน ต้องได้รับการประเมินอาการ สามารถสอบถาม ได้รับการส่งตัวที่เหมาะสม และผู้ป่วยที่กลับบ้านไปแล้ว ต้องมั่นใจว่ามีช่องทางติดตามอาการ สอบถามข้อมูล และรับผลตรวจต่างๆ อีกทั้งยังต้องดูแลบุคลากรทางการแพทย์ในการบริหารจัดการงานให้ดำเนินไปได้ โดยไม่เสี่ยงกับภาระงานที่มากเกินไป จึงนำกระบวนการ สาม ซี มาใช้ ได้แก่ Communicate Coordinate และ Collaborate โดยทำงานผ่าน ไลน์ Official และ Google Workspace ที่ผู้ป่วยสามารถกรอกประวัติต่างๆ อย่างละเอียด และแชร์ข้อมูลแบบ Real Time เพื่อการตรวจวินิจฉัยรับส่งต่อผู้ป่วย และมีเตียงว่างสำหรับผู้ป่วยใหม่ได้รวดเร็วยิ่งขึ้น เกิดความร่วมมือกับเครือข่ายโรงพยาบาลในการส่งต่อเคสผู้ป่วยสีเขียว ขยายจำนวนเตียง Home Isolation ร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาในการรับเคสฉุกเฉินต่อเนื่อง ประสานกับทีมอาสาเส้นด้าย ลงพื้นที่ Swab หรือรับเคสฉุกเฉินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ร่วมมือกับ Virtual Clinic กรมการแพทย์ Tech Startup สปสช และโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เภสัชกรจิตอาสา ส่งมอบถุงยังชีพและถุงการเรียนรู้ โดยไลน์แมนให้โค้ชส่งของและส่งยาฟรี ในการปฏิบัติงานสถาบันได้รับความร่วมมือจากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในการจัดหาอาสาสมัครแอดมินช่วยตอบคำถามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และนำไปสู่การขยายความร่วมมือกับอาสาสมัครทุกภาคส่วน พร้อมปฏิบัติหน้าที่ท่ามกลางความเสี่ยง สามารถก้าวข้ามข้อจำกัดที่ว่าการดูแลผู้ป่วยคือหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ ระบบงานและความร่วมมือที่เกิดขึ้นทำให้คนไข้มากมายได้รับการช่วยเหลือ ซึ่งสถาบันมองเห็นถึงความสำเร็จที่สามารถพัฒนาต่อยอดออกไป ให้เกิดความยั่งยืนของระบบดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยเด็กอย่างรอบด้านในทุกที่ทุกเวลา โดยพร้อมเชื่อมขยายเครือข่ายออกไปให้ครอบคลุมทุกภาคส่วนในสังคม เพื่อให้สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติเป็นที่พึ่งของเด็กได้อย่างแท้จริง